สุดยอดครับหมูหมักเทวดา
นี่
นี่ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย
มันกินโฟมบ่เฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะนะ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาตกปลาที่สนามชัยบางไทรครับผม อยุธยานะครับ อ่า มาตามหาปลาพรหมครับผม มา มาดูน้ำไหลๆครับผม <laughs> วันนี้ ว่าจะเป็นยังไงกัน รอดู รอติดตามชมด้วยนะครับผม ไป ไปกันเลย
เก็บเหยื่อไปหาเขาแล้ว แต่หัวเอาไม่อยู่
สุดยอดครับ
เหยื่ออะไรครับนะ
โฟม โฟมครับนะ สุดยอดครับหมูหมักเทวดา
มาแล้วนะครับผม ปลาพรหมครับผม น้าอ้วนครับ เหยื่อตกมันครับผม
ตอนนี้กำลังหุงข้าวกินนะครับ นะนะ พาไม่แดกคนแดกครับ
เอ๊ะ ใหญ่ ไม่เห็นมีใครฟิตปลาขึ้นมาสักตัว นี่แต่เราเนี่ยฟิตขึ้นมา กิน
ออกไปเลย
ตอนละเอาลุงโอติดไฟนี่ไฟลุกบึ๊บเลยนะ ว่าเบาอย่าง
เนี่ย
นี่ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย อืมใส่ไปอีก นี่ครับน้ำปลาตาปูดองครับ
มันจะได้แดกดีวะเนาะกูว่า
นี่ ปลาไม่แดกแต่คนแดกนะครับ
กูนี่ทำสองหน้าที่เลยนะกูเนี่ย
ใช่ลองกันเลย ปลากินดีมาก แนะนำไม้เด็ดเลยนะ มาเด้อมาเด้อ อืม
กินเขาแล้วจะได้ไป
กินข้าวแล้วก็ได้ไป
แล้วมีหาหมายได้ยัง ฮะ โอ้ละเอาสุดยอดเลยทำคลิป ทำส้มตำ
คนฝานนี่ไม่ได้เรื่องเลยมะละกอ เอาเม็ดมาด้วย เลิกนะตกปลา
อืม
อ่ะกินข้าวครับผม
เจ็บว่ะไปยัง
อ่ะ มื้อเที่ยงครับผม
ไม่เอาน้ำตาล
เอาแล้วจะอีก อืมมึงเอาช้อนกูตักข้าวเลยนะ
ใช้ช้อนทุกคนตัก
เหรอ
อืมจะได้ไม่เกี่ยงกัน
ดูสิ
ผมใช้ช้อนกลางหนึ่งกิน
แดกเปรียวกรอบเลย
ปลาใครวะเนี่ยน่าจะปลาหน้าเบียร์อะไรตัวนี้
นี่ปลากู เนี่ย
ของกูไม่มีหรอกตัวเล็ก
อืมเจ็บอีกแล้ว
เอาก้างเลย
หวานดีกว่าปลา
อืม เนาะ
สวัสดี ครับผม กับข้าว เที่ยงเย็น เช้าพร้อมกันเลยครับ
เที่ยงเย็นเช้า
เออ
อืมตำอะไรใส่ตำวะ มีตอนด้วยนะใส่ตอนไปด้วยนะ
เงียบมากเลยครับผม
ยัง
สี่โมงครึ่งนะครับ
เย็นเลยเนาะ
ปลาไม่กินเลยครับ
พ่อเดี๋ยววัด
ได้แต่เช้าเช้า
พ่อเดี๋ยววัดปลา
ได้มาสามสี่แต้ม เงียบกันหมดทั้งแพเลยครับ
ดังไง หลัดไปนี่แป๊บเดียวเพื่อน ไปไม้อูทองไม่กี่โลเอง เออ
แพฝั่งนู้นก็เงียบเหมือนกันครับ
ปลาตะโขบเราปลาสวายเรา
นั่งเงียบหมดเลย น้ำไหลแรงครับวันนี้ ตะกร้อติดหมดเลยครับ ตะกงตะกร้อตะกัวขาดพุน แต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับผม โอเคครับ เป็นไงนะ
สุดยอดครับ กินดี กินเงียบ ไม่กินเลยก็มี
ครับผม หลังจากที่กินข้าวเสร็จเลยนะครับ นั่งสักพักน้ำไหลแรงเหมือนเดิมครับผม ก็เลยย้ายหมายมาที่ อู่ทองนะครับ สภาพหมายก็สวยนะครับผม ภาพหมายก็สวยโอเคครับ ได้อยู่ครับผม ลงเบ็ดไปแล้วครับ เพิ่งจะลงเบ็ดไปเมื่อกี้นี้ครับผม อ่า เรามาติดตามดูนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับผม ที่นู่นน้ำมันแรงครับผม ที่แพอยุธยาบางไทร ก็เลยย้ายมาที่สุพรรณบุรี แปดสิบกิโลครับ น้ำแรง พวกนาๆเขาก็ตกอยู่กันข้างๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ลงไปห้ากัน ลองมาติดตามดูครับ ว่าเป็นยังไง ไปครับ วันนี้เงียบเลยครับผม สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ ย้ายที่แล้วครับย้ายมาอยู่ข้างๆน้าน้าหนุ่มโคราชนะครับ น้าเขาบอกว่าที่นี่พอยังมีตัวครับ ลองดูกันครับผมอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ ยังพอมีเวลานะครับผม ติดตามดูแล้วครับ บาย
อยู่เหรอ อยู่
ดูไหม
แต่ปลาหน่อย ขาวหน่อย
กำมังครับผม
กำลังใช้ไม่สวยครับ ก็
พอได้พอได้งัดครับผมพอได้งัด
หุ่นหรอหุ่นหรอ
อือพาขึ้นนะครับผม พาขึ้นดีนะครับน้าอ้วนบอก อาหนุ่มโคราชพอได้งัดเขาบอก
หมักเทวดา หมักผักโน
ค่ายแล้วบัว
โก
โชว์กล้องเลยโชว์กล้องเลย
โกกนะ ตะโกกน้อยครับผม
สวยสวยครับผมสวยสวย
พอได้ทอดครับนะ
อยู่บ่
เป็นไงล่ะ
อยู่แล้วบัวเนาะ
อยู่แล้วแต่ไปปลาหน่อย อยู่วะ มั่ง
กำมังเล็กครับผม เข้าช่วงเย็นครับ มีพ่มเหมือน
ของกูกูตอนแรกมันค่าเบ็ดกูค่าเบ็ดกู
อยู่อยู่ไซส์สวย มีไซส์ครับ มีไซส์มีไซส์มีไซส์
ไซส์เดี๋ยวพันกันมาก ไซส์ครับ ไซส์ใหญ่ด้วย
พอได้งัด
มันๆครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งแล้วครับผม มีแต่ตัวเล็กๆปลากระมังครับ พอได้ทอดนะครับ ช่วงนี้ วันนี้อุปสรรคเยอะครับ เปลี่ยนหมายน้ำไหล พอมาเจอหมายดีๆหน่อยก็สามสี่โมงก็ลงคันครับผม อุปสรรคเยอะวันนี้ครับ เดินทางก็ เกือบสองร้อยโลครับผมวันนี้ <laughs> เฉพาะเดินทางครับ อ่าวันนี้ไม่ค่อยมีผลงานให้น้าๆดูแล้วครับ เปลี่ยน หมายบ่อยครับ เอาไว้ทริปหน้าจะได้ ดูปลาไซส์สวยๆเผื่อมีครับ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งครับผม เริ่มเจ็บเบ็ดเจ็บอะไรแล้วครับ เพราะว่ามันจะมืดเดี๋ยวกลับบ้านดึกนะครับ อ่าถ้างั้นก็ขอตัวแล้วกันนะครับผม อ๋อกำลังจะเก็บเบ็ดนะครับแต่ปลากินนะครับผมของน้าหนุ่มนะครับผม น้าหนุ่มนะครับกำลังจะเก็บครับผม
มึงอย่ามาทักกูดิ
ลองดูอีกสักพักหนึ่งครับ เผื่อได้ทอดครับผม ครับผมรอดูสักพักครับผม
โอ้ปลาหน่อย
ครับผม น้าหนุ่มบอกว่าปลาน้อยครับ
ดูว่า
จะน้อยขนาดไหนดูครับ
มีแต่มันหมูอ่ะ
เออ
นี่ที่ไซส์
ยังมีตัวครับผมมีตัวอยู่ครับ
อ๋อเฮ้
พอได้ทอดครับผม
ย
กำมังครับผมกำมังครับ
รอบนี้ไม่มีเขินครับหมูหมักเทวดา
เจอหมูหมักเทวดานะครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมทีมงานกระดิ่งหลอนนะครับ อ่าสำหรับ วันนี้ก็ ต้องขอโทษขออภัยนาๆนะครับผมวันนี้ไม่มี ไม่ค่อยมีตัวให้นาๆได้ชมเลยครับผมทริปนี้นะครับผมทริป ที่บางไทรครับผมแพบางไทรครับผมแพสยะสนามชัยนะครับน้ำแรง พอน้ำแรงแล้วกินข้าวเสร็จก็เลยย้ายมาที่สุพรรณอู่ทองครับผม กว่าจะได้ลงคันเบ็ดก็สามสี่โมงเย็นครับ อ่าไม่ค่อยมีตัวมีแต่กระมังเล็กไม่ค่อยมีอะไร อ่าวันนี้ก็ขอตัวนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ อัดคลิปไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยโอ้โหสวิงไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยไปไปไปเบรกน้ำไปเบรกน้ำ
ใจเลย
ไปเบรกน้ำไปเบรกน้ำ ไปเบรกไปเบรกมาเรื่อยเฮ้ยมึงดึงดึงตึงดึงคืนดึงคืนดึงคืนไปเบรกไปเบรกเรื่อยๆไปเบรกน้ำ ระวังเหยียบขั้นนี่แหละ ไปเบรกน้ำ เออช่างมัน ดึงคืนดึงคืนไปเบรกไปเบรก มึงหลอกเล่นเบรกเป็นบอลมึงเล่นเบรกเป็นบอลกิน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  กินกินกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เรียบร้อยครับผม
โอ้ยยี่สกว่ะ
มีศกครับผมมี มีหางครับผมมีหาง หางหนุ่มครับหมูหมักเทวดาครับ
อ่าตัวนั้นแต่ว่าตัวนั้นแต่ว่าตัวนั้นมันสีแดง
ไปไป
นี่แหละเนี่ยยี่สก
นี่นี่นี่
สีนี้เลยที่ขึ้นยี่สกชัวร์เลยแหละ โอ้โห จนได้
ว่างว่าง ว่างเป็ด อ่ะ จับดิล่ะมึง
กินใกล้ไหม
กินอยู่เนี่ย
ใกล้ๆเหรอ
อืม
ที่แรกมันตอดเบาๆเอง เดี๋ยวมันเดี๋ยว
อ่ะจับดิ
มันสิปักกูดิ
เฮ้ยเอาอันนี้ออกดิ
เบ็ดออกก่อนเลย
กดหัวไว้ตัวคนหนึ่งกดหัวไว้ไม่ให้ดิ้นเออ ครีมครีมก็มีไม่ใช้ครีม
ใช้ทำไม
ปูนเกาะสองตะขอเลยตัวนี้
อืม
ถ้าจะขอเดียวง้างไปเลยนี่
เดี๋ยว ให้เบ็ดกูดี
เบียร์เบียร์ถือดิ
โอ้โหกูอยู่ไม่ได้อีกแล้ว
เออนี่ก่อน
จับเหงือกดิจับให้มันคือไหม
มาแล้วครับผม
โอ้
น้าน้าน้าใช้เหยื่อแล้วครับ
หมูหมักเทวดาครับ
ครับผมโปรดติดตาม ครับผมเข้าช่วงเย็นครับ